รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูนะครับก็จะมาสอนในเรื่องของการติดตั้ง Google Drive นะครับ Google Drive เนี่ยมาทำความรู้จักกันก่อน Google Drive เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นไฟล์เป็นเหมือนกับแฟลชไดรฟ์อะที่เราใช้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับแต่มันจะแตกต่างตรงที่แฟลชไดรฟ์ก็คือว่าแฟลชไดรฟ์อะคือเราต้องดึงแล้วไปเสียบกับ ต่างๆกับเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆแต่ว่า Google Drive เนี่ยก็คือมันเหมือนกับมันจะเก็บข้อมูลไว้ในคลาวด์นะครับก็คือจะเก็บไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์งานต่างๆนะครับมาใช้ได้นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการติดตั้งนะครับขั้นตอนแรกไปที่เว็บเบราว์เซอร์ครับ เว็บเบราว์เซอร์ แป๊บนึงนะครับ เมื่อเราถึงหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราคลิกที่ ทั้งหมด 9 เหลี่ยมครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม9อันนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Drive นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ ตั้งค่านะครับการตั้งค่า ปุ๊บ คลิกอีกครั้งครับ มันก็จะมีการตั้งค่าดาวน์โหลด Drive นะครับแป้นพิมพ์ลัดนะครับช่วยเหลือนะครับให้เราคลิกว่าดาวน์โหลด Drive นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ครับแล้วเราให้คลิกตรงนี้ครับคำว่าดาวน์โหลดสำหรับ PC นะครับดาวน์โหลดครับ เขาก็จะให้อ่านข้อเงื่อนไขของเขานะครับแล้วก็กดยอมรับนะครับ รอนะครับก็ จะมีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วครับเปิดครับ ก็คือมันก็จะดาวน์โหลดมาให้นะครับก็เป็นไฟล์แบบนี้นะครับเดี๋ยวครูไป ลบ เท่านี้นะครับก็คือเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ Drive นะครับ